เพื่อนๆ คนไหนที่อยากเริ่มต้นเทรดฟังคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอเทม เทรดเด้อ นะคะ จากที่ได้ทำคลิปแชร์เทคนิคให้กับมือใหม่ไปนะคะ เพื่อนๆ หลายๆ คนก็มีข้อสงสัยว่าจะต้องสมัครเปิดบัญชีเทรดยังไง ต้องเสียค่าสมัครไหม หรือบางคนอาจยังไม่รู้นะคะว่าดาเทรดของอะไร ซึ่งดาก็ได้เทรด Binary Option ของโบรกที่มีชื่อว่า iq option อยู่นะคะสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจอยากเริ่มต้นเทรดแบบดา แต่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการสมัคร หรือยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะคะ ในคลิปนี้นะคะดาก็จะมาแนะนำวิธีการสมัครเปิดบัญชีเทรดฟรีบนมือถือกับ iq option พร้อมกับวิธียืนยันตัวตนให้กับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ ที่สนใจและตั้งใจจริงที่จะเริ่มต้นเทรดทำกำไรกับ iq option นะคะ ซึ่ง iq option นี้นะคะ เป็นโบรกเกอร์ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากใช้งานง่ายและมีความน่าเชื่อถือค่ะ ข้อดีของ iq option นะคะเพื่อนๆก็คือเราสามารถเปิดบัญชีเทรดได้ฟรี และที่สำคัญนะคะเขาก็จะมีบัญชีเงิน demo หรือที่เราเรียกกันว่าบัญชีเงินฝึกหัด ให้เราได้ทดลองเทรดจำนวน 10,000 เหรียญด้วยค่ะ ซึ่งเงิน 10,000 เหรียญนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเทรดได้เราก็จะไม่ได้ตังค์นะ แต่ถ้าเราเทรดเสียเราก็จะไม่เสียตังค์เหมือนกันค่ะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เพื่อนๆก็คือ ด้วยความที่เขาเป็นเงิน demo เนี่ยค่ะ มันจะเป็นสิ่งที่ฝึกเราได้ดีที่สุดเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะเราจะใช้เงิน demo เนี้ยในการฝึกการใช้เทคนิค การมองกราฟ และการเข้าใจเครื่องมือให้มากขึ้นด้วยค่ะ ถ้าหมดเราก็สามารถเติมได้เรื่อยๆเลย และเมื่อไหร่ที่เราฝึกจนชำนาญแล้วนะคะ เราสามารถเอาเทคนิคที่เราฝึกกับเงิน demo เนี้ยไปใช้กับเงินจริงได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆ ดาแนะนำว่าถ้าใครได้เปิดบัญชีเทรดกับ iq option แล้วนะคะ ให้ใช้บัญชีเงิน demo ในการฝึกจนชำนาญก่อน แล้วค่อยเติมเงินจริงเข้าไปเทรดนะคะ เพราะยังไงกราฟที่เราใช้เงิน demo เทรดก็เป็นกราฟเดียวกันกับที่เราเทรดเงินจริงแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะนาก็จะพาเพื่อนๆไปเปิดบัญชีเทรดฟรีบนมือถือพร้อมๆกันเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะนาก็จะสอนยืนยันตัวตนในบัญชี iq option ด้วยค่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ในส่วนของการเปิดบัญชีและการยืนยันตัวตนบนมือถือ ก็ให้เพื่อนๆเตรียม 3 อย่างนะคะ ก็คือ 1. อีเมลที่เราใช้งานจริงเนาะ 2. รูปถ่ายบัตรประชาชนทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ 3. เบอร์โทรศัพท์ค่ะ พอเราเตรียมครบทั้ง 3 อย่างแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะเพื่อนๆ การสมัครเปิดบัญชีเทรดบนมือถืออันดับแรกนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแอปตัวนี้ขึ้นมาก่อนได้เลยนะคะ ดักก็ได้ทำการแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว หรือถ้าใครหาไม่เจอนะคะ ก็สามารถกดดูได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดแอปที่นี่ เพื่อนๆก็กดลิงก์เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะ พอเรากดลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีแอปให้เราติดตั้งแบบนี้ ก็ให้เพื่อนๆกดติดตั้งแอปได้เลยค่ะ พอติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็เปิดแอปขึ้นมาได้เลยนะคะ พอเปิดแอปขึ้นมาแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราลงทะเบียนเนาะ ในส่วนของวิธีการสมัครใช้งานบนมือถือก็ทำได้ง่าย ๆ ตามนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ อันดับแรกนะคะ ก็ให้เพื่อนๆสมัครเปิดบัญชีด้วยอีเมลนะคะ ก็ให้ใส่อีเมลที่เราใช้ประจำกรอกเข้าไปได้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีอีเมลก็ต้องไปสมัครให้เรียบร้อยก่อนนะ ต่อมานะคะ ก็ให้ตั้งค่ารหัสผ่าน 6 ตัวขึ้นไปนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ อย่าลืมจดรหัสผ่านหรืออีเมลของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่ลืมนะคะ ในส่วนของประเทศที่อยู่เพื่อนๆก็เลือกประเทศที่อยู่ได้เลยนะคะ ดาก็เลือกเป็นประเทศไทยค่ะ หลังจากนั้นก็ให้ติ๊กยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขได้เลยค่ะ ทีนี้เพื่อนๆก็เช็คก่อนนะคะ ว่าเรากรอกข้อมูลถูกต้องไหมโอเคค่ะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มลงทะเบียนได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้แอปหน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้เรายืนยันตัวตนก่อน ตรงนี้ต้องทำด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาเราฝากเงินและทำกำไรได้ เวลาเราจะถอนนะคะ จะได้ไม่เกิดปัญหานั่นเองนะ ก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ขีด3ขีดตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นตรงนี้ที่ขึ้นว่าไม่ได้รับการยืนยันนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดคำว่ากรอกข้อมูลส่วนตัวได้เลยนะ พอมาหน้านี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆกรอกชื่อและนามสกุลภาษาไทยที่ตรงกับบัตรประชาชนลงไปได้เลยนะคะสำคัญนะคะ ทุกอย่างต้องเป็นข้อมูลจริงเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็กดปุ่มดำเนินการต่อได้เลยค่ะ หน้านี้เพื่อนๆก็เลือกเพศได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดที่ตรงกับบัตรประชาชนลงไปได้เลยค่ะ ตรงปีเกิดตรงนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆใส่เป็นคศนะ ต่อมาก็ให้เราเลือกประเทศที่เราเกิดนะคะ ดาก็จะเลือกเป็นประเทศไทยเนาะ แล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ ต่อมาที่อยู่ปัจจุบันนะคะ แนะนำให้ใส่ตามบัตรประชาชนนะ แล้วก็กรอกลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มดำเนินการต่อได้เลยนะคะทีนี้เขาก็จะส่งรหัสยืนยันไปทางอีเมลที่เรากรอกไว้ตอนต้นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเช็คอีกทีนะว่าอีเมลถูกต้องไหมนะคะ ถ้าถูกต้องแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆก็กรอกรหัส 6 หลักที่เราได้รับทางอีเมลลงไปในช่องนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เขาก็จะขอหลักฐานการยืนยันตัวบุคคลนะคะ เพื่อนๆก็ดำเนินการต่อได้เลยนะ เลือกประเภทบัตรประจำตัวเพื่ออัปโหลดตรงประเทศที่ออกบัตรนะคะ ดาก็จะเลือกเป็นประเทศไทยค่ะ แล้วก็จะยืนยันตัวตนผ่านบัตรประจำตัวนะคะ เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆอัปโหลดรูปบัตรประจำตัวประชาชนทางด้านหน้าและด้านหลังของเพื่อนๆลงไปในช่องนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องเบลอเหมือนดานะ อันนี้ดาทำเป็นตัวอย่างนะคะ แต่เพื่อนๆต้องถ่ายให้ชัดและเห็นขอบทั้ง4ด้านด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะทีนี้ก็รอทาง iq option ตรวจสอบเอกสารของเราก่อนนะคะ ตรงนี้ใช้เวลานิดนึงนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ พอขึ้นว่าเอกสารของคุณได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว เราก็กดปุ่มเรียบร้อยได้เลยค่ะ เขาก็จะบอกว่าส่งข้อมูลของคุณเรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนการยืนยันตัวตนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถเริ่มต้นเทรดได้เลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดตรงซื้อขายตอนนี้ได้เลยนะ โอเคค่ะ เราเช็คอีกทีนะ ตรงนี้เป็นสีเขียวยืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของการรักษาความปลอดภัยก็ให้เพื่อนๆเข้ามาตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยได้เลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของบัญชีเราเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวก็สามารถสมัครลงทะเบียน และยืนยันตัวตนเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆ ก็ต้องไปเรียนรู้วิธีการใช้เครื่องมือการเทรด ฝึกฝนทำความเข้าใจพฤติกรรมของกราฟ โดยใช้เงิน demo ไปก่อนนะ ส่วนวิธีการเลือกบัญชีเงิน demo ก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆเงิน demo ก็จะเป็นสีส้มๆตรงนี้นะคะ เงินตรงนี้เพื่อนๆจะใช้เทรดเท่าไหร่ก็ได้ ไม่จำกัดเลยค่ะ ถ้าหมดก็แค่กดปุ่มตรงนี้ เงิน demo ก็จะกลับมาเป็น 10,000 เหรียญเหมือนเดิมนะคะ ส่วนเงินจริงนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นบัญชีสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมที่จะเติมเงินจริงเข้าไปเทรดก็สามารถทำได้ง่ายๆ ตามนี้เลยค่ะ กดที่ปุ่มฝากเงินตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะให้เราเลือกวิธีที่เราจะเติมเงินเข้าไปนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะอธิบายให้เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในส่วนของการเติมเงินครั้งแรก จะมีผลกับการถอนเงินครั้งแรกด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราเติมเงินครั้งแรกผ่านวิธีไหน การถอนเงินครั้งแรกทางแอปก็จะให้เราถอนเข้าบัญชีนั้นก่อนนะคะ อย่างเพื่อนๆบางคนเติมเงินครั้งแรกผ่านบัตรเครดิต พอจะถอนครั้งแรกก็ต้องถอนผ่านบัตรเครดิตก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ดาแนะนำให้เลือกเป็นแบบ QR code ผ่านแอปธนาคารของเพื่อนๆจะดีกว่านะคะ เวลาที่เราถอนครั้งแรกค่ะ เราจะได้ถอนเข้าบัญชีธนาคารของเราไปเลยนะ ตรงนี้นะก็จะเลือกเป็นธนาคารกสิกรนะคะ ทีนี้เขาก็จะให้เราเลือกสกุลเงินเนาะ ตรงนี้ไม่มีผลกับการเทรดนะคะ เพื่อนๆ จะเลือกเป็นเงินบาทหรือเงินเหรียญก็ได้เลยนะคะ มีค่าเท่ากันเลยค่ะ แต่ถ้าเราเลือกสกุลเงินในการฝากครั้งแรกแล้วนะคะ จะไม่สามารถเปลี่ยนสกุลเงินเทรดในครั้งต่อไปได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆ ก็เลือกที่เราสะดวกได้เลยค่ะ โอเค ถ้าเพื่อนๆเลือกแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ อันนี้ก็เติมขั้นต่ำได้ที่ 10 เหรียญนะคะเพื่อนๆ เราจะใส่ 10 เหรียญหรือ 20 เหรียญหรือ 2,000 เหรียญก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ ส่วนของใครที่เลือกเป็นเงินบาทก็ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้กรอกเลขบัญชีธนาคารที่เราเลือกไว้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ ดาก็จะใส่ของดาเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่เบอร์โทรของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วก็เช็คข้อมูลให้ถูกต้องด้วยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็กดปุ่มฝากเงินได้เลยค่ะ เขาก็จะมี QR code ให้เราสแกนขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สแกน QR code ผ่านแอปธนาคารของเพื่อนๆได้เลยนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆสำหรับในคลิปนี้ ทีนี้เพื่อนๆก็จะมีบัญชีเทรดเป็นของตัวเองแล้วนะ การเปิดบัญชีและการยืนยันตัวตนก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไม่กี่ขั้นตอนก็เสร็จแล้วเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สะดวกลงทะเบียนและยืนยันตัวตนผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ ก็สามารถกดลิงก์ได้ที่ใต้คลิปนี้ หรือจะเป็นโพสต์แรกที่ดาปักหมุดไว้ให้ก็ได้นะคะ ขั้นตอนการสมัครและยืนยันตัวตนทุกอย่างเหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เปิดบัญชีผ่านมือถือแล้วนะคะ แต่อยากเทรดในคอมก็สามารถเอาอีเมลแล้วก็รหัสผ่านตรงเนี้ยไปล็อกอินในคอมได้เลยนะคะ ไม่ต้องสมัครใหม่เนาะ ส่วนเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นเรียนรู้ และอยากเริ่มต้นเทรดกับ iq option แต่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ดาก็ได้ทำคลิปสอนเทคนิคที่สามารถทำกำไรได้จริงตั้งแต่เริ่มต้นไว้ให้อยู่นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ในช่อง ไอเทม เทรดเด้อ นะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาระหว่างการสมัครและยืนยันตัวตนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้นะ เดี๋ยวดามาตอบให้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ